วันนี้พี่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บริษัทของเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญหลายด้านมาทำงานร่วมกันทำให้
อืม
งานโฆษณาของบริษัทเราหลายชิ้นออกมามีผลงานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก็ได้แก่คุณอุ้มที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ คุณเพิ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์นะคะ แล้วก็คุณตีวิศวกรคนเก่งของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ขอตบมือให้ทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีเราต้องประชุมกันเรื่องโปรเจกต์ใหม่ที่เป็นงานโฆษณา ซึ่งลูกค้าเนี่ย
อืม
ต้องการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีๆแล้วก็ต้องการให้หนังเนี่ยน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้เราระดมสมองกันว่าเราอยากจะเชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องผีๆเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาเราดีไหม เออจริงๆแล้วพี่ก็เชิญมาคนหนึ่งนะ ที่จริงก็ได้เวลาแล้วอะทำไมถึง ยังไม่มาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนัดไว้ยังไม่มาเหรอครับเฮ้ยไฟดับตลอดประชุมเนี่ยแก้ไขได้ไหมนัดคนจะมาประชุมเรื่องผีก็ไม่มาสักทีดันมาไฟดับอีก
ใช่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยใครเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ย
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผี
โอ้ยผู้เชี่ยวชาญอะไรใส่โรเล็กเนี่ยฮะไม่มีหรอก
เฮียอมรส่งมาให้เผามาให้เมื่อวาน
เขามาให้แล้ว เป็นใคร
เป็นผีนางตะเคียน
ผีนางตะเคียน รอขากูด้วยขากูไม่ใคร โอ้ยหมอขา ไม่แต่งหน้าก็น่ากลัวอยู่แล้วมาแต่งหน้าอีกโอ้ย